สวัสดีนะครับแฟนๆ KANGHOH Channel ทุกท่านเนาะครับผมก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็ยังอยู่ที่ชลบุรีกันอยู่นะครับผมหลายๆคลิปเนาะที่เรานำเสนอไปนะครับ ก็หวังว่าแฟนๆคงจะชอบนะฮะวันนี้ก็ ขับรถเนี่ยพาแฟนๆมาชมนะฮะถนนที่สวยที่สุด ในประเทศอีกเส้นหนึ่งนะครับผมเนาะ
โอ้
เนี่ยนะครับอยู่ข้างหน้าเรานี่เลยนะเป็นถนน้
โอ
อ่าเลียบทะเลนะครับ ชลมากวิถีเนาะชื่อของเขานะครับผมเนี่ยสวยงามมากนะครับผมใครที่เคยมาชลบุรีนะจะ เห็นสะพานเนี่ยสวยงามมากนะครับเขาสร้างขึ้นใหม่ไม่นานมาเนี่ย นะไม่กี่ปีนะครับผมแล้วก็สร้างบนทะเลเลยเนี่ยนะฮะดูสิ ทุกคนนะครับผมข้างๆเรานี้ก็คือทะเลนะครับ ดู
โอ
พี่ซอง
้
สวยงามมากนะถนนที่สร้างเลียบ
สวย
ชายทะเลไปเลยนะครับผมนี่เนาะก็เป็นบรรยากาศนะครับเนี่ยด้านซ้ายมือนะครับก็จะเป็นทะเลชลบุรีนะครับผม นี่เนาะสวยงามแล้วก็ด้านขวายังมีแบบป่ากงกลางเล็กๆอยู่นะครับผม
อ่า
แล้วครั้งหนึ่งเราเคยจอดเนี่ยตอนน้ำลงอ่ะเราเห็นปลาตีนเนาะปลาตีนตัวเท่าแขนเลยอ่ะ
นะ โอ้
แล้วตรงนี้แบบธรรมชาติอุดมสมบูรณ์มากนะครับนี่เนาะก็บางทีก็มีคนมาจอดรถถ่ายรูปกันเนี่ยนะฮะ อันนี้เราก็จะติดกล้องไว้ในรถเนาะแล้วก็ถ่ายบรรยากาศให้แฟนๆชมนะครับผ่าน ผ่านหน้ารถไปนี่นะครับผมนะเพราะว่า แสงแดดสาดส่อง <laughs> อาจจะไม่ค่อยสู้เท่าไหร่นักแต่เดี๋ยวเดี๋ยวมีจุดสวยๆนะครับเดี๋ยวจะจอดรถแล้วก็ ลงไปเดินถ่ายให้แฟนๆชมกัน สักจุดหนึ่งนะ เราต้องสู้เพื่อแฟนๆครับพี่ซองครับแดดร้อนแค่ไหนเราก็จะสู้ นะสะพานนี้ก็มีความยาว มากพอสมควรแหละแต่ลุงเล็กยังไม่รู้ว่ามันยาวกี่กิโลนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวหาข้อมูลก่อนแล้วเดี๋ยวใส่ไว้เป็นข้อความในในใต้คลิปเนี่ยครับผมให้แฟนๆ ให้ข้อมูลแฟนๆนะครับผมนี่ สวยงามมากพี่ซองดู
เนาะ
นะอิจฉาคนชลบุรีจริงๆที่มีถนนสวยๆอย่างเงี้ยไว้แบบขับ รถไว้พักผ่อนหย่อนใจกันนะเย็นๆเนี่ยฝั่งซ้ายมือมันจะเป็นทิศตะวันตกพอดีพี่ซองพระอาทิตย์ตก้
โอ สวยเลยอ่ะ
มุมเนี้ยสวยสวยแต่เราอยู่ไม่ถึงตอนเย็นน่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็จะเข้ากรุงเทพกันแล้วนะวันนี้มาเที่ยวบางแสนมาอัปเดตบรรยากาศใน อ่าบางแสนอะไรเนี่ยให้แฟนๆชมนะคนคนดอยมาแอวทะเลนะครับ นะก็ ใคร มีโอกาสมาทางชลบุรีมาทางบางแสนเนี่ยก็แวะมาถนนเส้นนี้ได้นะตั้ง จี พี เอส มาเลยก็ได้นะครับผมเนี่ยเขาชื่อถนนชลมากวิถีหรือสะพานชลมากวิถีนั่นเองนะครับเพราะว่า มันจะเป็นถนนหรือสะพาน <laughs> เพราะเพราะมันอยู่ในน้ำใช่ไหม
ใช่
อ่ามันอยู่ในน้ำจะเป็นสะพานก็ได้จะเป็นถนนก็ได้นะครับนะเดี๋ยวฮะ
นั่นอ่ะ แล้วแต่จะเรียกนะ
แล้วแต่จะเรียกครับ เนาะเดี๋ยวเดี๋ยวจะหาสักจุดหนึ่งจอดรถแล้วก็ลงไปถ่ายบรรยากาศ ให้แฟนๆชมกันนะครับอันนี้ก็คือชมจากหน้ารถเราไปก่อนเนาะแล้วก็ค่อยๆขับไปเนี่ยเดี๋ยวมีจุดมันจะมีจุดที่
จะมีจุดให้จอดไหม
ที่ให้จอดอะมีมีข้างหน้านี่แหละเมื่อกี้ก็มีจุดหนึ่งแต่จอดไม่ทันนะครับ ก็เนี่ยเดี๋ยวข้างหน้ามีมีอีกจุดหนึ่งนะเดี๋ยวเราจอดให้แฟนๆชมนะครับ เนี่ยมาเส้นเนี้ยคนก็ขับรถไม่เร็วมาชมวิว
ใช่
<laughs> นะโอเค นี่ เป็นบรรยากาศอัปเดตนะในการท่องเที่ยวของประเทศไทยเนี่ยนะครับที่เอามาฝากแฟนๆกันเนาะครับผมใครอยู่ที่ไหนเนี่ยดูคลิปเราแล้วเนี่ยออกมาเที่ยวกันนะครับผมประเทศไทยก็น่าเที่ยวนะแล้วบางทีเรามีโอกาสเราไปต่างประเทศเราก็เก็บ บรรยากาศต่างๆเนี่ยมาให้แฟนๆชมแอบตรงนี้จอดได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ลงลงไปถ่ายอัปเดตให้แฟนๆชมกันสักนิดนึงนะครับผม ตรงนี้ก็มีของมาขายเนี่ย
ขายอะไรนะยำหอยนางรม
โอ้ ยำหอยนางรมหมึกย่างเนี่ยนะครับ
ย่างอู้น่ากินนะเนี่ย
โอเค เราจอดตรงนี้ก่อนนะให้แฟนๆชมนะโอเคเนี่ยเลี้ยวเข้าไปเนี่ยด้านหน้าคือทะเลเลยทุกคนเนี่ยทะเลนะฮะผมโอเคเดี๋ยวลงไปดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงเนาะโอเค โอเคนะพี่ซองเนี่ยนะเราก็จอดรถเนี่ย ตรงบริเวณเนี่ยเขาจะมีจุดจอดรถเนี่ยนะครับให้เราจอดรถได้อย่างปลอดภัยนะแล้วก็ลงมาชมวิวกันได้เนี่ยดูสิชิลมากดูสิพี่ซองต้องต้องฝั่งนี้นะฝั่งนู้นมันย้อนแสงเดี๋ยวเดี๋ยว มุมเนี้ย โอ้โห สวยงามจริงๆนะครับตรงนี้คือทะเล แล้วก็เนี่ยตัวสะพานมันก็จะยาวไปจนถึงเนี้ยเห็นด้วยตาเลยเห็นไหมไปจนสุดนู้นน่ะ ยาวมากนะครับก็สร้าง ไว้เลี่ยงเมืองชลบุรีนะครับผมให้เดินทางสะดวกขึ้นนะดูดิแล้วก็ข้างหน้าเราเนี่ยดูสิพี่ซองทะเลนะครับทะเล โอ้ทะเลสุดลูกหูลูกตาเลยนะครับแล้วตอนเย็นเนี่ยพระอาทิตย์ก็จะตกตรงทางนี้นะ ดูสิแล้วเรามาจากตรงโน้นนะไกลๆเลยนะฮะผมแล้วก็ มาถึงตรงเนี้ยเนี่ยแล้วข้างล่างก็ทะเลเลยดู ทุกทีนะคราวก่อนเรามาตอนน้ำน้ำลงเนาะจะเห็นปลาตีนนะเดินกันเต็มนุบเดียบนุบเดียบอะครับผมเนี่ยบรรยากาศโอ้โหสุดชิลเนาะแล้วฝั่งนู้นจะเป็นป่าโกงกางพี่สองยังเหลืออยู่ กลางเมืองชลบุรีเลยก็ยังมีป่าโกงกางอยู่นะครับผมเนี่ยดูสิแล้วก็จะมีหมู่บ้านบ้านชาวประมงตรงนู้นนิดนึง
อ่า
นะครับผม เนาะแล้วก็เนี่ยมีคนเอาสตรีทฟู้ดมาขายเนี่ย food truck food truck นะครับ ตอนเย็นน่าจะคึกคักอ่ะคิดว่านะเนาะแต่เราอยู่ไม่ถึงอ่ะ เนี่ยครับผมนี่เนาะก็เป็นบรรยากาศจุดตรงนี้นะครับที่ให้แฟนๆชมเดี๋ยวก็จะ ขับรถไปแล้วก็ดูดูบรรยากาศตามเส้นทางไปจนจนสุดสายแหละนะเดี๋ยวเราถ่ายให้แฟนๆชมนะครับอันนี้เราก็ลงมาอัปเดต บรรยากาศตรงนี้ให้แฟนๆชมนะฮะดูสิบรรยากาศดีมากนะครับผมโอเคนะนี่เรามาน้องมากับน้องเป่าตุงนะครับผมรถของเราเองนะครับโอเคเดี๋ยวไปกันต่อเนาะไปดูบรรยากาศบนถนนต่อไปนะครับผม โอเคนะครับไปกันต่อนะครับผมเมื่อกี้ก็เก็บบรรยากาศ บนสะพานให้แฟนๆชมนะอันนี้ก็ดูบรรยากาศของ ตัวเส้นทางต่อนะครับผมนะมันจะเลาะริมทะเลไปเรื่อยๆนี่แหละ แต่ไม่แน่ใจกี่กิโลเดี๋ยวจะใส่ข้อมูลไว้ให้นะครับ นี่นะก็มีมีคนมาจอดแต่เรามาตอนนี้บ่ายสามนะ มันร้อนนะฮะ
แดดจริง
ความจริงตอนเช้าหรือตอนเย็นเนี่ยจะมาแล้วถ่ายรูปสวยมากนะแต่เราเราเมื่อเช้าก็ตื่นสาย <laughs> พอตอนเย็นก็ไม่อยู่แล้วจะจะเข้ากรุงเทพแล้วครับนะก็เดี๋ยวจะอัปเดตบรรยากาศที่กรุงเทพให้แฟนๆชมกันอีก สักสองสามคลิปนะครับผมอันนี้ก็ค่อยๆจะไปละแล้วก็เลยแวะมาเก็บบรรยากาศตรงนี้ให้แฟนชมกันนะครับ สวยงามมาก เราเนี่ยเป็นคนเหนือนะเราก็ชอบทะเลนะฮะได้มาเห็นทะเลแบบนี้ก็แค่แค่แค่ได้เห็นก็ชื่นใจแล้วนะฮะ
ใจ
<laughs> นี่เนาะแต่มันยาวมากอ่ะพี่ซองเป็นสิบกิโลได้มั้งนะ
นะ
นี่นะครับก็เลาะ ผ่านริมทะเลไปนะแล้วก็เลี่ยงตัวเมืองชลบุรีออกมาครับผมถ้าใครจะมาเนี่ยก็ ปักหมุดใน จี พี เอส ได้เลยนะครับผม โอเค นะตรงนี้ก็เป็นวงเวียน วงเวียนอะไร วงเวียนควาย
ไป
เพราะว่าชลบุรีเนี่ยเขามีประเพณีหนึ่งประเพณีวิ่งควายนะครับที่ขึ้นชื่อของเขาก็เอามาเป็นเอกลักษณ์ตรงนี้นะครับนะตรงนี้ก็ ข้างหน้าก็มีอีกวงเวียนหนึ่งนี่เป็นเรือสำเภา
เรือเรือ เรืออะไรเลยสำเภา
เรือสำเภาใช่แล้วก็ตรงนี้เป็นซ้ายมือเป็นลาน เป็นลานไปถ่ายรูปกันได้นะมีคำว่าชลบุรีต
ดีด้วัยนะ
วใหญ่ๆเขียนไว้นะครับเช็คอินกันได้เป็นจุดเช็คอินนะ นี่
สามชน
ซ้ายมือก็มีต้นโกงกางนะ นี่คือต้นโกงกางนะเนี่ยมันมันเป็นพืชที่ขึ้นอยู่ริมทะเลเนาะตรงนี้วงเวียนฉลาม
สาม
ฉลามชนแหม วงเวียนฉลามชนนะครับผม เนาะไปต่อนี่ตรงนี้นี่ทะเลอยู่ใกล้ๆเลยพี่ซอง
นะปิมปิม
อยู่ปริมๆนี่เลยนะลองดูนะฮะเราในกล้องไม่ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่าเนาะน่าจะเห็นอยู่นะมันปริมๆเลยแต่คิดว่าถ้าตอนน้ำขึ้นเยอะๆนี่มันจะท่วมขึ้นมาไหม
อาจจะมีแบบซัดมานิดนึงละมั้ง
เออ นะ เอออาจอาจจะขึ้นมาได้นะมีโอกาสอยู่นะ นี่นะตรงนี้ก็ มีจุดจอดเป็นระยะระยะเลยพี่ซองให้ให้คนจอดแล้วก็เนี่ยพ่อค้าแม่ค้าก็ เอามาขายของกันนะครับ เป็นวิถีชีวิตนะครับนี่ตรงนี้ก็เป็นเรือประมงจอดอยู่
โอ้
นี่เราเรือประมงนะครับ บ้านเราก็ ทรัพย์ในดินสินในน้ำแหละอุดมสมบูรณ์นะครับผม ก็คลิปนี้เราก็กินอาหารทะเลฉ่ำกันละนะครับเราก็จะไปต่อ <laughs> เนาะ ดูบรรยากาศไปนะครับผมบนเส้นทาง สะพานชลมารควิถีอ่า สวยมากอ่ะ แล้วก็ยาวพอสมควรเลยทีเดียวนะครับ แล้วมันจะมีแบบเนี้ยแยกให้ให้เราเข้ามาได้ได้หลายทางอยู่นะครับ เข้ามายังเส้นทางเนี่ย เนี่ยตรงนี้มันอยู่ใกล้ใกล้ทะเลเลยนะทะเลอยู่อยู่ตามอยู่ติดทะเลเลยนะครับ ดูไปตามคลิปครับเนี่ยบรรยากาศเนาะเราก็ไปเที่ยวไหนเราก็อยากจะนำเสนอให้แฟนๆชมกันนะครับ ได้มาสัมผัสนะบางคนอาจจะ มาไม่ได้เงี้ยหรือว่ามายากเนี่ยก็ชมคลิปเราไปนะครับผมแล้วถ้ามีโอกาสในอนาคตก็มาตาม เราได้นะครับผม จีบฮะ
ฮะ
เออมีร้านอาหารตรงนี้ด้วยนะครับ ด้านซ้ายมือเนาะ
ถ้าจะร้านดังอยู่
อ่านะครับ
เต็มเลยเนี่ย
แล้วมี cafe amazon ด้วย
อเมซอน
เออมีอเมซอน
ไม่แวะหรอ
สวยๆอยู่นะฮะ
ไม่ทันแล้ว
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เออเราว่าเราจะแวะ cafe amazon ตรงนี้เราลืมเนาะ โอเคโอเคเดี๋ยวยูเทิร์นก่อนนะครับ ไม่มีร้านกาแฟ cafe amazon สวยๆอยู่ตรงนี้หนึ่งร้านนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะ ไปอัปเดตให้แฟนๆชมนะเมื่อกี้ลืม ว่าจะดูบรรยากาศเนี่ยเดี๋ยวยูเทิร์นโอ้ยอันนี้สะท้อนเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคลิป ในร้านเลยนะครับผมเพราะว่าตรงนี้ย้อนแสงมาก นี่นะครับก็ จอดรถนะตรงบริเวณนี้นะครับผมเนี่ยก็ยังเห็น ตัวเส้นทางสะพานอยู่เนาะสวยงามมากยาวไปถึงนู้นเลยแต่เนี่ยตรงนี้พี่ทอง ร้านในกระแส cafe amazon ที่วิวสวยเป็นอันดับต้นๆของประเทศร้านหนึ่งเนี่ยตรงเนี้ยพี่ซองสวยงามมากข้างหลังเนี่ยเป็นทะเลนะครับอดไม่ได้ต้องมาอัปเดตให้แฟนๆชมเนี่ยบรรยากาศนะครับสวยงามมากเนาะก็อยู่ข้างๆร้านจีบฮะเนี่ยนะครับผมนี่เป็นบรรยากาศของ cafe amazon เดี๋ยวเราไปสั่งเครื่องดื่มนั่งชิลกันสักแป๊บหนึ่งนะพี่สองเดินเข้าไปเลยนี่สวยงามมากนะครับ โอ้โหบรรยากาศดีมากทุกคนโอเคนะครับเข้าไปดูภายในร้านกันเนาะครับผม cafe amazon นะครับ ริมทะเลโอ้ยดูสิทุกคน สวยมาก บรรยากาศตรงนี้
เชิญหมายเลขแปดสิบเอ็ดค่ะ
โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลยพี่สอง เนี่ย โอ้ย แต่อ่ามุมนั่งข้างนอกจะไม่ค่อยมีแล้วนะวันนี้คนเยอะจังนะครับผมเดี๋ยวสั่งเครื่องดื่มก่อนนะครับผม นี่สั่งเครื่องดื่มไปแล้วพี่ซองเดี๋ยวสิบรรยากาศเนาะชิลมากนะฮะ เนาะร้านก็จะอยู่ตั้งอยู่ในทะเล เนี่ยเป็น cafe amazon ที่อยู่ในทะเลจริงๆนะครับนี่นะบรรยากาศรอบร้านนะครับก็จะติดกระจกโดยรอบเลยนะฮะแล้วก็มองไปมุมเนี้ยดู สุดยอดนะนะเออเป็นอเมซอนที่สวยสุดๆอีกแห่งหนึ่งของประเทศเลยแล้วแหละเราเรายกให้อย่างนั้นนะเนี่ยสวยมากเลยนะครับดู บรรยากาศสุดชิลนะครับ เดี๋ยวเรารอเครื่องดื่มแป๊บเครื่องดื่มแป๊บหนึ่งนะครับผม แล้วก็มีสองโซนด้านนอกนี่ก็คือไม่ติดแอร์นะครับ แต่ได้ได้ feel ทะเลเต็มๆ แต่เราขอขอเย็นๆไว้ก่อนนะครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในร้านเนาะวันนี้คนเยอะนะครับ นี่นะใครมาเส้นทางเนี้ยแวะมากินกาแฟตรงนี้กันก่อนได้ แล้วที่สำคัญคือราคาปกติของ cafe amazon เลยนะครับเพราะเพราะสองเมนูที่เรากินประจำเนี่ยก็คือหนึ่งร้อยสิบบาท ทุกที่นะครับ ที่นี่ก็หนึ่งร้อยสิบบาท ไม่มีบวกเพิ่มค่าวิวค่าอะไรไม่มีบวกเพิ่มเท่าเดิมเลยนะครับ ก็มาแวะ ดื่มกันได้เนาะก็อย่างนั้นแล้วกันปิดคลิปแล้วกันมานะนะครับสำหรับคลิปนี้เนาะก็เนี่ยครับพามาชมความงามของสะพานที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศนะครับนะก็คือ สะพาน ชลมารควิถีนะครับเกือบลืมชื่อนะก็ใครมีโอกาสมาชลบุรีนะครับ ก็แวะมาชมกันได้ แล้วมากินกาแฟที่ cafe amazon ที่สวยที่สุดอีกแห่งหนึ่งของประเทศเช่นเดียวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าชอบช่วยกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับสำหรับคลิปหน้าจะไปในต่อติดตามต่อนะครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบาย